I feel like it's my home with friends and brothers. At my old school, I felt like it's just a school, it's just for learning. But at here, I feel like it's my home. I feel safe and sound.
Before I came here, I was so stressed. Every month I would just cry in my home because my friends were problematic. But here, I feel it's like Uno reverse because everything is much better. I feel better that I can use what I learned and I can prevent that from happening to others.
นึกถึงครูและเพื่อนครับ แล้วก็นึกถึงกิจกรรมที่โรงเรียนนี้เคยจัดให้อะไรอย่างเงี้ย คือกิจกรรมโรงเรียนนี้มันดีหมดเลยอ่ะ มันแบบมีแต่คือมันสนุกด้วย แล้วก็มีเหตุผลด้วย แล้วก็การจัดกิจกรรมเนี่ยก็คือได้เรียนรู้ไปด้วย
I constantly take trials to take a tour around the school to make them feel safer.
Friendly ค่ะ มีการบ้านอะไรก็ช่วย ช่วยกันแล้วแบบเหมือนแบบไปดีด้วยกัน
อย่างวิชา Inspire English ที่เขาให้ทำแบบฝึกหัดในคาบครับ ผมก็ทำไม่ได้ก็เจฟฟี่ก็คือเข้ามาช่วยผม
It's nice to like help people, and they actually like thank me for it, which is like good. But when you like receive gratitude from someone, it warms your heart. Teachers are amazing.
พี่นิงนะครับ พี่นิงช่วยเตือนผมในด้านในแง่ต่างๆ ก็คือแบบว่าเวลาผมทำอะไรไม่ดีหรือผมแบบเผลอตัวไปเล่นกับเพื่อนแล้วเล่นแรงเกินอ่ะพี่นิงก็จะช่วยมาเตือนผมว่าให้เล่นเบาๆ แล้วก็เสียงเบาๆ แต่ว่าพี่นิงก็แบบชอบทำเป็นดุแต่จริงๆก็ใจดี
คุณครูเพื่อนๆ care team อย่างเงี้ยค่ะเขาแบบ friendly แล้วก็เขาก็จะพร้อมช่วยทุกอย่าง ถ้าเรามีปัญหาอะไรก็สามารถมาเล่าให้เขาฟังได้
But at here, when I ask them question, the teacher always answers, and it is never boring to study math here.
I like science because it teaches me things I don't know and I feel very curious when I learn about something new. Knowing the traits of how to be a good leader is very good, so you know how to deal with others.
ชอบมากเพราะว่าเป็นวิชาที่ดีเบตแล้วก็ผมอยากดีเบตมานานมากแล้วคือแบบคือโรงเรียนผมไม่ได้เคยได้ดีเบตจนมาเรียนที่เนี่ยผมถึงได้ดีเบตแบบดีเบตทั้งวิชา Critical Thinking วิชา Independent Research ก็คือได้แบบดีเบตสิ่งที่มีเหตุผลอะมันมีประโยชน์มากคือมันเป็นวิชาที่ผมชอบมันแบบเหมือนได้เข้าสภาจริงๆอะ สอนผมแล้วผมเข้าใจอะคือแบบว่า สอนด้วยสอนวิชาดีเบตคือสอนอะไรที่ผมแบบอยากรู้หมดเลยอะคือที่ผมสงสัยมานานคือพอมาโรงเรียนเนี้ยผมเข้าใจ get หมดเลยอะ
ครูใหญ่สวยใจดีแล้วก็น่ารักกลมดุกดิก
Human values makes us good stories, and we could meditate. Sometimes we're tired with all our hands, playing and writing and stuff. Now it's just our time to be still and meditate.
What I think from human values is you should always be kind, never tell lies, always have polite manners. You should spread love to everyone.
Human value เขาเหมือนสอนให้ เราแบบว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ respect แล้วหนูก็กลับไปทำกับที่บ้านค่ะแบบว่าถ้าวันไหนเห็นพ่อกลับบ้านมาเหนื่อยๆหนูก็จะ เหยียบหลังให้พ่อนวดหลังให้พ่อค่ะ
I will still do good no matter if I do not get a return, because kindness needs no payment.
บางทีความเราทำให้คนอื่นมีความสุขใจเราก็แบบมีความสุขไปด้วยค่ะ
My mom said, "Can you go to keep the dishes for mom?" But I just like keep the secret. I wash the dishes for my mom, and my mom is very happy, and I'm happy that I do the good thing.
เขาบอกว่าให้ช่วยพ่อแม่บ้างนะไม่งั้นพ่อแม่ก็จะเหนื่อย อยากให้เขาได้พักผ่อนบ้างเพราะเขาทำงานมาเยอะแล้ว ไม่ค่อยค่ะ แบบเฮ้ยปกติไม่เคยช่วยนะทำไมอยู่ดีมาแบบอยากช่วยอะไรแบบนี้
แต่ก่อนก็ แมทก็ตก ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ผมก็ไม่พูดคำหยาบแล้วอาทิตย์เนี้ย ก็รู้สึกว่าตัวเอง ทำให้พ่อกับแม่แบบ ภาคภูมิใจมากขึ้นโดยที่แบบว่าก็อ่านหนังสือเป็นเวลาฟังเป็นเวลาจากที่พ่อกับแม่เคยดูก็เริ่มไม่ดูเพราะว่าผมก็เริ่มอ่านหนังสืออะไรประมาณนี้ครับ
I feel peace and no bad word.
I feel that I'm improved in English and I can read
The book myself. But at first, my parents have to read it to me and translate it. But right now, I can read it myself. หนูมีความสุขที่ได้มาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าการเรียนของที่นี่สนุกค่ะ แล้วก็คุณครูเขาก็เป็นกันเอง เวลาเจอกันเขาก็จะแบบว่าคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆก็ดี สภาพแวดล้อมก็ดีค่ะ ขอขอบคุณพี่เคนกับป้าเยาที่แบบคอยเก็บขยะแล้วก็ทำความสะอาดต่างๆ ให้หนูนะคะ เพราะว่านอกจากเรื่องทำความสะอาดแล้วพี่เคนกับป้าเยาก็ยังแบบว่าให้ความห่วงใยแล้วก็แคร์กับพวกเราจริง ๆ ค่ะ
I also want to thank you, P. Risa and P. Nishin, which takes good care of me in the school.
It's like if you come here, you get knowledge and you get accepted into a community that doesn't discriminate like what gender or what race you are. And you can basically just have fun with all the people here.
I would like to thank everyone in the school for tolerating our naughtiness. <laughs>